กราบสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องนะครับ วันนี้ก็กลับมาครับในช่อง DTK ING นะ วันนี้เราก็จะมาสอนหาเซิร์ฟ VIP Blox Fruits ฟรีนะครับ ไม่ต้องเติมเงินละนี่ครับเป็น Blox Fruits เนาะเห็นไหมคนเหลือหนึ่งเซิร์ฟเซิร์ฟหนึ่งคนเลยนี่ครับไม่ต้องเติมนะสองร้อย Robux อะแพงนะฮะสามารถใช้เซิร์ฟนี้ฟาร์มได้นะฮะเดี๋ยวก็มาดูกันฮะต้องทำยังไงนะขั้นแรกนะให้เราทำการอ่าเข้าลิงก์นี้มานะผมทิ้งไว้ด้าน description ให้นะครับ ให้เราทำการนะครับ นี่อย่างงี้ปุ๊บแล้วก็ ใครที่อยากอ่าพิมพ์ก็พิมพ์ได้นะผมพิมพ์ให้ดูเนาะมาพิมพ์ไปนะฮะ ที บี Roblox นะฮะแล้วก็พิมพ์ไปไอจีอันแรกนะครับให้เรากดเข้ามาแล้วเพิ่มส่วนขยายนะนำนำออกให้ดูก่อนนะนำออกเนาะมานี่นะครับก็ให้เราเพิ่มส่วนขยายไปงี้นะครับปึ๊บนี่ครับพอเราเพิ่มเราพอเพิ่มส่วนขยายไปแล้วนะฮะมันก็จะได้เป็นงี้นะมันก็จะขึ้นมาแถบนี้นะครับแล้วกดออกไปฮะปั๊บนี่นะครับเราก็จะได้นี่ฮะเราก็รีหนึ่งครั้งนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้เนี่ยพอมันขึ้นเป็นแถบอย่างนี้นะแสดงว่ามันติดแล้วนะฮะให้เราทำการนะครับ อ่า นี่นะเห็นตรงด้านล่างไหมพิมพ์เลขหาไปนะ สมมุติว่าเซิร์ฟนี้มีเท่าไหร่ คนเล่นประมาณ อ่าแสนห้านะฮะแสนห้าเราก็พิมพ์ไปสักประมาณเซิร์ฟที่ห้าร้อยมีไหมเซิร์ฟที่ห้าร้อยนะเหลือเก้าคนละ ปกตินี่ถ้าเกิดว่าไม่ใช้นี่มันจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะมันจะให้กดเราเลื่อนหาแบบทีละห้องทีละห้องทีละห้องนะ มันนานนะต้องพิมพ์ถึงห้าร้อยครั้งถึงจะเจอ นี่ครับเราก็พิมพ์ไปห้าร้อยห้าสิบมีไหมเนี่ยครับ ก็เหลือทีละห้าคนละห้าคนไม่ได้ก็หกสิบนะครับ เนี่ยเหลือสี่คนละ อ่าเจ็ดสิบนะไปแปดสิบเลยนี่ครับเหลือสองคนละครับ แล้วก็ไปเก้าสิบปึ๊บหกร้อยแล้วกันหกร้อยน่าจะเจอนะฮะนี่ครับเหลือสองคนละ ถ้าเกิดอยากใครอยากได้สองคนก็ได้นะมีเพื่อนเล่นด้วย แต่พวกนี้ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเข้า เอ เอฟ เค เฉยนะ เอ เอฟ เค อ่า นี่ครับก็สามารถหกร้อยห้าสิบมีไหมหกร้อยห้าสิบนี่เยอะไปนะนี่ครับก็จะเริ่มเจอนะพวกเซิร์ฟหนึ่งคนนะก็ถอยหลังกันมาหน่อยหนึ่งนะอ่ะหกร้อยสี่สิบเป็นไงนี่นะครับก็จะเจอนะแต่พวกนี้อาจจะเป็นเซิร์ฟที่เข้าไม่ได้นะครับ ก็เลื่อนๆไปอีกนะร้อยสามเก้าเนี่ยก็จะเจอนะเป็นเซิร์ฟที่พวกนี้ได้เข้าได้แน่นอนนะครับ แล้วก็นี่นะครับก็เลือกเซิร์ฟที่แบบเป็นพวกอ่านี่นะอะไรก็ได้นะเลือกเซิร์ฟนะครับเพราะผมเลือกอันแรกแล้วกันไปครับรอมันเข้าแป๊บหนึ่งอ่ะกดออกไปเลยนี่ครับ Blox Fruits เนี่ยอัปเดตแล้ว นี่นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะมาแล้วเริ่มโยนสลัดดีกว่า ประมาณนี้ครับเห็นไหมมีหนึ่งคนในเซิร์ฟนะครับ มีผมกับเขาหนึ่งคนอ่ะโคตรดีอะสำหรับใครที่อยากฟาร์มนะแบบไม่มีตังเติมอะครับ พวกเซิร์ฟวีนะครับ ไม่ใช่สายเติมอ่ะ ก็สามารถทำอย่างนี้ได้นะเนี่ยก็จะเจอเซิร์ฟถึงมันไม่จะเป็นเซิร์ฟที่แบบ VIP จ๋าๆก็อย่างน้อยก็ มันก็มีคนน้อยนะครับ ดีกว่าโดนแย่งฟาร์มนะเนาะสำหรับอ่าเป็นของมือถือนี่เราไม่ทราบจริงๆนะว่าทำยังไง เรารู้แต่ของ พี ซี นะครับเนาะนี่ครับก็สามารถฟาร์มปกติเลยนะฮะนี่นะรับ quest ส่วนคนที่อยู่ในเซิร์ฟนี้ผมแนะนำนะครับว่าเขาอาจจะ เอ เอฟ เค หรือเปล่านะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการมาสอนแบบนี้นะมีประโยชน์มากประโยชน์น้อยไงต้องขอขอบคุณด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมไปแล้วครับ ขอให้คนโชคดีครับ บ๊ายบาย